เริ่มคุยกันในเรื่องของคอร์ดเลยแล้วกันนะคะ ก็อย่างที่ได้เตรียมความพร้อมกันมาแล้วนะคะสำหรับสามคลิปแรกอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ก็เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะอ่าตัวนี้นะคะก็เป็นกีตาร์คลาสสิกนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มีกีตาร์โปร่งแบบสายเป็นเหล็กนะคะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคอเขาก็จะใหญ่หน่อย อันนี้แล้วแต่ความถนัดหรือว่าแล้วแต่สิ่งที่คุณมีนะคะ อืมเรื่องคอร์ด คือหลายๆคนเนี่ยก็จะสงสัยว่า คอร์ดมันคืออะไรนะคะ จริงๆข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ เบื้องต้นก็คือว่าคอร์ดเนี่ยมันก็คือการที่ กลุ่มคือการที่มีตัวโน้ตสามตัวขึ้นไปนะคะ คือกลุ่มของตัวโน้ตสามตัวขึ้นไปมารวมกัน อยู่ด้วยกันกดโน้ตสามตัวเนี้ยพร้อมกัน แล้วมันเกิดออกมาเป็นเสียงใหม่เสียงหนึ่ง เสียงที่รวมกันตรงนั้นนะเราเรียกว่าคอร์ดค่ะ ถามว่าโลกนี้มันมีกี่คอร์ด มันตอบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่านักดนตรีเนี่ยเขาสามารถที่จะประพันธ์ สามารถที่จะคิดค้นคอร์ดใหม่ๆขึ้นมาได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่า หลักเบื้องต้นก็คือตัวโน้ตตั้งแต่สามตัวขึ้นไปมารวมกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีโน้ตกี่ตัว ก็คือแล้วแต่แบบ ความการมันเป็นเหมือนเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะที่นักดนตรีเขาก็จะสามารถแบบคิดค้นอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครศึกษาอยากจะ สนใจที่จะศึกษารู้เรื่องนะคะ ก็ลองไป Google ดูนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจสนุกค่ะ อ่านไปเรื่อยๆก็ได้ข้อมูลใหม่ๆนะคะ ก็ แต่สำหรับพวกเราเนี่ยก็เป็นการเล่นแบบเริ่มต้นนะคะ เล่นเพื่อความสนุกสนานก็แต่ก็ทำความเข้าใจไว้นิดๆหน่อยๆก็ดีค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่งงว่าเฮ้ยที่เราเล่นเนี่ยมันคืออะไร อย่างเจนเจนเริ่มต้นคอร์ดแรก ด้วยคอร์ด C ก็เลยคิดว่าน่าจะมาสอนคอร์ดนี้กันก่อนนะคะคอร์ด C คอร์ด C เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าตัวโน้ตสามตัวทำไงถึงเป็นคอร์ด C ได้ อันนี้อธิบายเล่นๆสนุกๆนะคะ ก็ คอร์ด C แน่นอนตัวโน้ตมีเจ็ดตัวถูกไหม ที่เรารู้จักกันโดเรมีฟาซอลลาที ถ้าบอกว่าคอร์ด C หลักของการ ของคอร์ด major เนี่ยค่ะ มันก็จะใช้โน้ตตัวที่หนึ่ง สาม แล้วก็ห้า คอร์ดตั้งต้นคือคอร์ดนี้คือคอร์ด C เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าก็ต้องมี C C ก็คือตัวที่หนึ่งถูกไหม เราก็ไล่ไปเลย C D E F G เพราะฉะนั้นก็ต้องมีหนึ่ง C E G สามโน้ตตัวนี้รวมกันทำให้เกิดคอร์ด C ขึ้นมาค่ะ เราเข้าใจแล้วปุ๊บเราก็มาหา อันนี้คือเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี ในวิดีโออื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีบอกมาอยู่แล้วหรือในหนังสือเจนอยากให้ลองหาหนังสือสักเล่มนึงนะคะ ที่มันจะเป็นชาร์ตในการเล่นนะคะ ว่าคอร์ดไหนจับยังไงอะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งเจนเจนจะไม่ไม่ได้มาเล่าให้ฟังละเอียดขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเขามีให้อยู่แล้วอะไรแบบนี้ แต่เจนแค่จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงเรียกว่าคอร์ด C เพื่ออย่างที่บอกว่าจะได้เข้าใจมันจริงๆนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ ไม่ใช่แบบเล่นเล่นเล่นไปโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยนะคะ ก็อยากให้รู้เล็กๆน้อยๆค่ะ เป็น ความรู้ประดับ เล็กๆน้อยๆแล้วกันอ่ะเมื่อกี้บอกแล้วว่ามี โดมีซอนถูกไหม ถ้ามาโดอยู่ตรงไหน ที่เจนเคยบอกแล้วนะคะว่าสายสองเนี่ยคือสาย B B ในที่นี้หมายถึงตัว T ค่ะ โน้ตตัว T ตัว C โน้ตตัว T และตัวโดห่างกันแค่ครึ่งเสียงนะคะ ตรงนี้เป็นทฤษฎีละ ถ้าสนใจ โน้ตที่ห่างกันครึ่งเสียงก็จะมีแค่เราอาจากตัว T มาตัวโดค่ะ แล้วก็ตัวมีไปตัวฟา นอกนั้นจะห่างกันหนึ่งเสียงเต็มๆนะคะ ก็อันนี้สาย B ขอโทษค่ะ สาย B มีโน้ตตัว B อยู่แล้ว ครึ่งเสียงกดมาหนึ่งอัน ก็เป็น ก็เป็นโดแล้วค่ะ ก็เป็นตัว C เราได้ C ละ โด มี มีอยู่ไหน อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะคะ สายหนึ่งก็คือตัว E ก็คือตัวมี มันก็มีอยู่แล้ว หรือเราจะมาจับตรงนี้ก็ได้ค่ะ สายสี่ มันคือตัว D โน้ตตัว D เมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่านอกนั้นห่างกันหนึ่งเสียงหมด เพราะฉะนั้นพอ D มา E มันก็ต้องผ่านมาหนึ่ง คือแต่ละช่องเนี่ยมันคือครึ่งเสียงนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการหนึ่งเสียงเราก็ต้องกดมาหนึ่ง สอง ช่องที่สองเนี่ยก็กลายเป็นโน้ตตัว E เมื่อกี้มีโด มี มี ถูกไหม สายสามสายเปล่า มันคือสายอะไรจำได้ไหมเอ่ย สาย G นะคะ G หมายถึงโน้ตตัวซอนนะคะ เราได้เสียงครบแล้วนะคะ สามโน้ต ถูกไหม โด มี ซอน แล้วเราดีดลงไปพร้อมกัน อันนี้ก็เป็นคอร์ดแล้วนะคะ นี่คือคอร์ด C แต่ในที่นี้ กีตาร์ค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทที่ว่า เราสามารถที่จะเล่นได้ทั้งเบส แล้วก็คือเล่นได้ทั้งสายบนแล้วก็สายล่างในเวลาเดียวกันถูกไหม สายข้างบนมีหน้าที่ทำเป็นหน้าที่เป็นเบส ก็คือเสียงต่ำ ข้างล่างก็คือเสียงที่มันแหลมขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นนะคะ ถ้าเราดีดเราก็จำเป็นที่จะต้องมีเบสของมันด้วย C อยู่ไหน อันนี้สาย A ถูกไหมคะ สายที่ห้า A B B กับ C ห่างกันครึ่งเสียงก็ลงมาช่องเดียว ว่าช่องที่สามเนี่ยคือตัว C กดไปเลยค่ะ สามช่อง สามจุด อันนี้สายที่สองช่องที่หนึ่ง สายที่สี่ช่องที่สอง และสายที่ห้าช่องที่สามนะคะ ดีดลงไป อันนี้คือคอร์ด C ค่ะ C C C ถามว่า เห็นไหมว่านิ้วเจนเนี่ย อุดสายนี้อยู่ เจนไม่ต้องการเสียง สายนี้นะคะ เพราะว่าในที่นี้เราคุยกันถึงคอร์ด C ที่มีเบสเป็นโน้ตตัว C ก็คือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสายนี้เนี่ยมันเป็นตัว E ถามว่าผิดไหม ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางเพลงที่เขา นักดนตรีเขาประพันธ์ขึ้นมาว่าเป็นคอร์ด C on E หมายถึงว่าใช้เบสเป็น E ค่ะ แต่ในที่นี้เราจะคุยกันในลักษณะของ C ที่มีเบสเป็น C นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีตัวนี้เราก็มีแล้วถูกไหม คือตอนนี้มันสมบูรณ์แล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องการให้เบสเป็น C ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงนี้คือเสียงที่เราไม่ใช้นะคะ เราจะต้องอุดไว้เพื่อที่จะได้ไม่ไม่มารบกวนเสียงเบสที่เราต้องการอย่างแท้จริงก็คือตัวนี้ วิธีการอุดมีสองแบบ จริงๆมีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวค่อยๆ มันก็อุดได้ จริงๆก็คือเอานิ้วเราเนี่ยแหละอุดนะคะ ก็ อย่างอันเนี้ยมันจะอุดได้สองแบบ แบบแรกคือนิ้วนางเนี่ยค่ะ เราเอานิ้วไปสัมผัส ให้โดน สายที่หกไปเลย ถ้าเจนไม่โดน มันก็จะมีเสียงถูกปะแต่ถ้าเจนโดน มันก็จะไม่ไม่เกิดเสียงแล้ว เพราะฉะนั้นเบสที่ออกมามันจะมีเบสแค่ตัวนี้ตัวเดียว มันจะได้มันจะคมกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าไม่ถนัดนิ้วโป้งใครยาวนะคะ อ้อมมาเลยค่ะ อ้อมมา วางตึ๊บ วางเบาๆนะคะ แตะ เพื่อที่ให้มันไม่ ไม่ดังแค่นั้นเอง แต่ถ้ากดดัง ถ้าเรากดแรงเกิน มันจะกลายเป็นโน้ตตัวฟาชาร์ปนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่ที่เราไม่ได้ต้องการโน้ตตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโดนเขา วางเบาๆค่ะ ได้ลองดูสองวิธีนะคะ ถ้าไหนที่ใครถนัด แรกๆเจนก็จะใช้วิธีนี้ แต่พอเราเริ่มถนัดแล้ว เราก็กำมาเลยก็ได้ค่ะ ก็แล้วก็ดีด ก็จะได้คอร์ด C ที่สมบูรณ์ นะคะ ก็คอร์ด C ที่มีเบสเป็น C แล้วก็ เนี่ย สมมติว่าอย่างเจน เจนไม่ค่อยได้ใช้กีตาร์คลาสสิกช่วงนี้เจนจับเนี่ย มันจะไม่ค่อยเสียงมันจะเหมือนไม่ค่อยแบบ ไม่เหมือนคนหัดเล่นใหม่ๆอ่ะ คือนิ้วมันก็จะวางไม่ถนัด เพราะฉะนั้นแรกๆเราก็อาจจะยังไม่ได้คอร์ด C ที่เสียงแบบสมบูรณ์มากนะคะ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ก็น้ำหนักที่ลงไปวางมือที่วางลงไปเนี่ย แรกๆทุกคนจะกดหนัก แล้วมันก็จะเจ็บนิ้ว แล้วมันก็จะปวด แล้วเราก็จะเลิกเล่นนะคะ เวลาเล่น ลองหาน้ำหนัก กะน้ำหนักดูอะค่ะ เอาแค่ให้มัน เอาแค่ให้มันแน่น แล้วก็ลองไล่ดูว่า อันนี้แน่นไหม เราต้องการโน้ตตัวนี้ให้มัน ให้มัน ให้มันเสียงเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าเรากดไม่แน่นพอมันก็จะแบบ อย่างเงี้ย คือเสียงแสดงว่าเรายังใช้น้ำหนักไม่พอนะคะ ก็ทั้งสามสาย ที่เราต้องการ อาจจะมีเพี้ยนเล็กน้อยนะคะ ก็ ที่เราต้องการเนี่ย กดให้มันแน่น ให้มันแบบได้ยินเสียงใสชัดเจน แล้วก็ดีดลงไป อะไรแบบนี้ อันนี้คือคอร์ด C แต่วิธีการฝึก เมโทรโนมที่บอกไปแล้วนะคะว่า จำเป็นต้องใช้ก็จะได้ใช้ตอนนี้แล้วค่ะ วิธีการฝึกกับเมโทรโนมจริงๆ อืม ไม่ยากนะคะ ก็คือสมมุติว่าเนี่ยเลือกช้าๆไว้ก่อน อันนี้จะเลือกไปที่ ห้าสิบ beat ประมาณ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ tempo ประมาณ ห้าสิบ beat ก็คือเป็น สี่สี่ นะคะ จริงๆ อันนี้เดี๋ยวจะงงกัน อ่ะ เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็คือให้มัน ให้มันช้าๆไว้ก่อนนะคะ ให้เราได้ยินเสียง ประมาณนี้ ช้าๆ แล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เริ่มดีดค่ะ ให้มันตรงกับจังหวะ อะไรแบบนี้ ดีดไปเรื่อยๆนะคะ ฟังแล้วก็ดีดให้ตรงนะคะ คือบางทีเราจะใจร้อนแล้วก็ดีดเร็วกว่าจังหวะ ก็ฟังเขาไปเรื่อยๆ เมื่อเราดีด เมื่อเราดีดลง แบบจนเราคล่องแล้ว ลองดีดขึ้นบ้างค่ะ คือดีดขึ้นลง อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือลง ลงจนคล่องก่อน แล้วก็ค่อยลง แล้วก็แบบสลับขึ้นลงนะคะ เสียงแปลกๆที่ออกมาไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เจนเน้นย้ำว่ามันแรกๆมันจะไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันจะได้เองนะคะ แล้วก็ ส่วนวิธีการที่จะเปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนคอร์ดอะไรแบบนี้ อืม อ่า เล่าเลยก็ได้ อ่ะ สมมติตอนนี้คือมันเป็นคอร์ด C ใช่ไหมคะ คือจริงๆในเพลงที่เป็นคีย์ C เนี่ยมันก็จะมีคอร์ดต่างๆที่เขาที่ที่ที่เขาบอกว่า ที่มันเป็นตรงตามทฤษฎีไว้แล้ว ทีนี้มันจะมีคอร์ดอะไรบ้าง ลองไป search ดูนะคะ ก็อย่างที่เจนบอกว่ามันจะมีข้อมูลอื่นๆที่ที่ละเอียดกว่าที่เจนจะสามารถเล่าได้ในตอนนี้ แต่ว่าณเบื้องต้นเนี่ยก็คือลองใช้วิธีการฝึกอย่างที่เจนบอกแล้วก็ต้องศึกษาด้วยนะคะว่าคอร์ดไหนไม่ต้องการโน้ตตัวไหนและเราจะต้อง mute เสียงไหนนะคะ ก็อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่า เจนฝึกแรกๆเจนไม่ได้ฝึกสิ่งเหล่านี้นะคะ คอร์ดที่เจนตีมันก็จะไม่ค่อยไพเราะเท่าที่ควรนะคะ จะมีเสียงที่เราไม่ต้องการอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือจุดสำคัญที่เจนต้องเน้นย้ำค่ะ ที่เหลือ เปิดหนังสือเพลงหรือ <laughs> search ดูแล้วฝึกนะคะ เจนจะเล่าให้ฟังแค่คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเจนจะมานั่ง เล่นให้ดูอีกทีโดยละเอียดแล้วกันนะคะว่า จะเล่นอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีคอร์ดต่างๆที่แนะนำให้ฝึกในการเล่นเบื้องต้นค่ะ